แมงทับพลู ชาแนล นะฮะเนาะ อ่า พี่เจนก็ได้ปรุงรสแล้วนะฮะเนาะ
ปรุงรสอ่า ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนก็ เอาหอยนะคะ มาต้มนะคะ
อืม อ่าฮะ
เพื่อฆ่าเชื้อนะคะ อ่า แล้วพอหอยเย็นแล้วก็เราก็จะเอามาหั่น
นะฮะนี่ครับ
พอหั่นเสร็จแล้วนะคะ หั่นให้ชิ้นเล็กๆนะคะ ถ้าชิ้นใหญ่เนี่ยจะไม่เข้าเนื้อดีนะคะ
นะฮะ
ค่ะ หั่นประมาณนี้ แล้วก็เราก็เอาเอาพวกหอมเครื่องปรุงพวก อ่า ต้นหอม
ผักชีอ่ะ
สะระแหน่ผักชี ผักแพรวนะคะ อะไรหอมๆก็คนลงไปนะคะ
อ่าฮะ
ไม่ใส่น้ำหอมนะ
หั่นลงไปนะคะ หั่นลงไป หั่นเหมือนจะทำลาบนะคะปรุงก็ปรุงเหมือนจะทำลาบนะคะ
อ่าฮะ อืม
แล้วใส่อะไรอีก
ใส่
ปลาร้า
ใส่ปลาร้า
ปลาร้าต้มสุกค่ะ
อือฮึ
อืมปลาร้าต้มสุกอืม
ปลาร้าต้มสุก แล้วก็มีอ่า
น้ำปลา
น้ำปลา อ่า แล้วก็จะมีมะนาวนะคะ
มะนาว
อ้าวลืมเอาเขียงไปเก็บซะแล้ว
นะฮะ
ต้องไปหาเขียงนะคะ
เขียงเขียงนะฮะพี่เจนก็ลืมเขียงนะครับผม
เขียงเอาโต๊ะนี่ก็ได้ไหม
อ่าฮะเอาโทษดีเหรอพี่แดง
เออโต๊ะเป็นเขียงเลย
โอ้โห
จบ
นี่นะคะ
จบเออทีนี้ทำคลิปนะเห็นได้ป่ะมีด
<chuckles> อ่า อ่าฮะ อืมเห็นได้ครับไม่
ได้
นะ
เป็นไรนะฮะ
ใช่ไหม
ไม่ไม่งั้นพ่อครัวจะทำยังไงเนาะ
อ่าหั่นมะนาวลงไปนะคะ
อืม อือฮึ
ใส่มะนาวกี่ลูกอ่ะ
ใส่มะนาวกี่ลูกอืม
ก็โดยประมาณ
โดยประมาณอีก
ถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะ
โดยประมาณ
แต่ว่าเรา
อ๋
อืม
ก็หั่นลงไปแล้วก็ชิมไปนะคะ
อ โดยประมาณไม่ใช่โดยเจจิลา
อืม นะฮะ
อืม
พี่แดงก็ขยันเล่นมุกเนาะ
ล้างก่อนนะคะ
อืม
ต้องล้างก่อนนะคะ
<chuckles>
ต้องล้างก่อน
มะนาว
อืมล้างก่อนนะฮะมะนาว
เพราะว่ามะนาวก็จะมีเชื้อรา
อืม อืม
ราดำนะคะ โอ้โห โอ้โห แข็ง
แข็งแข็งหรือมีดทื่อ
นาทีนะฮะโอ้เพิ่งซื้อมาใหม่นะพี่แดงอืม
เหรอ ไม่เคยเจอหินเลยป่ะเนี่ย
นี่นี่ไม่มีหิน
อืม อืม
โอ้โห มะนาวไม่มีเม็ดเลยนะคะ
ไม่เคยเจอหินลับ
นะครับไม่มี
อืม นี่นะ
ดู
นะฮะ
คะมะนาวไม่มีเม็ดเลย
ดิบีบดูดิ
อ่า
น้ำดีมากเลยนะคะน้ำ
น้ำดีนะฮะเนาะ
ไม่มีเม็ดเลยนะคะ
ว่าจะเอาเม็ดไปปลูกตั้งหน่อยไม่มีเม็ดเลย
อือหือ
ใช่ใช่
ไม่มีเม็ดนะฮะ
อืม
ไม่มีเม็ดเอาไปทำพันธุ์เลยนะคะโอ้ดูนี่นะคะ
อ่า
ไม่มีเม็ดเลยนะคะ
อ่า อืม
น้ำดี น้ำเยอะมากเลยนะคะ
เห็นแล้วเห็นน้ำมะนาวแล้วน้ำยาใหญ่
อืม น้ำยาใหญ่ย้อยเลย
อื
อื
ม
ม นี่ไม่มีเม็ดเลย
น่าจะอร่อยเนาะ
ใช่
พอดีเลยคนงานก็ทำอยู่ในบ้านลุงพอดี
อืม
ใช่ไหม
ใช่
มีน้ำตาลไหม
อืม
ใส่นิดนึงนะคะ
น้ำตาล
น้ำตาล เดี๋ยวหาก่อน
ไปหาหามา
นะฮะ
ถ้าไม่มีน้ำตาลก็น้ำปลาใส่แทน
ใช่น้ำตาล ก็ต้องหาอุปกรณ์เพิ่มนะฮะเนาะ
หา หาอุปกรณ์ก่อน
อืมวัตถุดิบเพิ่มนะฮะเครื่องปรุงไม่พอก็ต้องหามาเพิ่มนะฮะเนาะอ่า
อืม ใช่เจอไหมน้ำน้ำตาล
เจอ
เจอแล้วฮะนะ
อ๋อเจอแล้ว
นี่ไงน้ำตาล
อืม
น้ำตาล
นะฮะ
น้ำตาลใส่ก็โดยประมาณ
อืมอืม
อืมน้ำตาลก็น้ำตาลทรายแดงอีกโอ
ทรายแดงนะคะ
นะครับ
้เพื่อสุขภาพ
อืม หลังจากพี่เจนทำเสร็จแล้วก็จะไปแจกกันนะครับเนาะ
ก็จะไปที่ที่บ้านลุงแล้วก็
อาใช่ อา
ฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งบ้านป้าคำสายบ้านแม่ป้าต้อยแล้วก็ฝั่งบ้านป้าซอแล้วก็แถวบ้านคุณเพิ่งเลาะไปให้ครบทุกคนนะคะ
อา อืม อา อะฮะ อะฮะ
แอดชงแอดชัยอะไรแบบนี้นะคะที่อยู่บริเวณนี้
อา อาครับ ครับผม
ที่อยู่ที่บ้านกกอกนี่นะคะ
อืม
ยกไปทั้งหม้อเลย
ยกไปทั้งหม้อเลย
เอาไปแบ่งให้ลุงก่อน
ที่ไปทั่วถึงนะคะ
เอาไปให้ลุงก่อน
อะฮะ ให้ลุงอันดับแรกนะครับเนาะ
ให้ลุงอันดับแรกไปก่อน
ใช่
ใช
เพราะว่าเพราะว่ามีคนงานกำลังก่อสร้างอยู่
นะครับผ่ม
ใช่
ข้างในหลายท่านหลายท่าน
อืม
หอมไหมหอมไหมหอมหรือยังคะแต่ว่าดูแล้วไม่พอข้าวคั่วกับ
อืม หอมนะครับเอฟ ซี อา อืม
พริกป่นนะคะ
อืม
ใส่อีก
ข้าวคั่วนะคะ ใส่เข้าไปอีกให้หอมกว่านี้นะคะ
อืม ครับผม
ภาษาภูไทยเรียกข้าวโค
ข้าวคั่วนะคะ
อื
อืมข้าวโค
ม ข้าวคั่วนะครับ
อืม
นี่นะคะใส่ข้าวคั่วมันก็จะหอมนะคะ
นะครับ นะครับ
ใส่พริกป่นเข้าไปอีกนะคะ
พริกป่นอีกอืม
อืมอื ม หอมนะครับ
โดยประมาณอีกแล้วไม่ได้โดยเจนจรา
โดยประมาณเลยนะครับ
โดยประมาณนะคะ
โดยประมาณ
โอ้โหน่า
อืม
อร่อยจังเลยนะคะ
ใส่มะนาวอีกไหม
มะนาวน่าจะใส่อีกนะคะ
ต้องใส่มะนาวอีกสัก
อืม
สองลูกนะเพราะว่าเยอะมาก หอยเยอะนะ
ใส่มะนาวอีกนะคะ
อื้อฮือ
ใส่มะนาวอีก
ต้องใส่มะนาวอีกนะครับ
ดูที่มะนาวจะมีเม็ดไหม
ไม่มี
อืมจะเอาเม็ดไปปลูก
ลูกลูกแรกไม่มี โอ้มีทับภู
อืม
มีทับภู
มีดไม่เคยเจอหิน
อืม
สงสัยไม่มีหินนะ
โอ้โฮ
เนี่ย
ไม่มีหินลับ
<chuckles> เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับเนาะเออ
เออใหม่ โอ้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 โห
มีดมีแค่ด้ามเดียวเองนะครับ ทั้งในครัวนะค่รับนะ
นี นะคะ มีเล่มเดียวนะคะ
อืม
บีบเข้าไป
อือหือ
บีบเข้าไป
อือหือ อือหือ
อืม
อีกลูกนึง ต้องอีกลูก สามลูกถึงจะพอ
อืม
เพราะว่ามันปริมาณมากน้ำเพราะหอยหอยเนื้อสองโล
อืม
สองโลกว่านะเนี่ย
โอ้โห
อื้อฮือ
อือหือ เอาเปลือกใส่ไปด้วยเลยไหม
อืม
โอ้โหขมค่ะ
อืมขม
อืมเหรอ
ไม่ได้นะคะ
นะครับ
อืมเอาอีกลูกนี้ ชิมก่อนนะ
ต้องชิมก่อนสิ
ชิมก่อน
ชิมก่อนอ๋อ
เพราะว่าใส่เข้าไปเกินเราเอาออกไม่ได้นะคะแต่ถ้าไม่พอใส่ยังใส่เพิ่มเข้าไปอีกได้นะคะ
อืม อา
ใส่เกินก็ล้างใหม่
ไม่เกินล้างใหม่ไม่ได้ เป็นตาแซ่บจังเลยนะคะ
อืม
เป็นตาแซ่บเป็นแซ่บหอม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 
อือฮึ อือฮึ
หอมนะกลิ่นมานี่เลยกลิ่นมา
หอมไหม
กลิ่นนะครับ
นี่เลย แล้วเดี๋ยวกลับบ้านไปกินข้าวเปล่า
แล้วผักก็นะคะไปเด็ดเอาที่แปลงของ ส่วนรวมนะคะ ต้นหอมไปเด็ดที่แปลงทับพลูนะคะ
นะครับ
แล้วก็ใบอ่าเอ่อผักชีนะคะ ผักชีก็ไปเด็ดเอาที่แปลงของแม่มาต่อยช่างพงค่ะ
ครับผม
อืม
นี่นะคะ ไม่ได้ขโมยนะคะ
อืม
พูดออกคลิปยืนยันนะคะ
อานะครับ นะครับ
อืมหยิบเอาเฉยๆ
หยิบเอาเลยนะครับ
แต่
ทุกคนให้ทานแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะไปแบ่งเจ้าของแปลงกินนะคะ
ก็พอดีช่างพงทำก่อสร้างอยู่
ครับ อืม
เห็นอยู่เมื่อกี้
อยากจะชิมไหมเอ่ย
อืม ให้พี่แดงชิมนะ อา เดี๋ยวผมชิมก็ได้ครับ
ให้ทัพภูชิมดีกว่า
อือฮึ
ทัพภูชิมดีกว่าผมไม่ถนัด
อ้าว อ้าวหยิบเข้าปากเลย
อลองดูลองดูว่ามันเป็นไงรสชาติเป็นไงบ้างโอเคไหม
นะครับ
ถ้าขาดอะไรขาดอะไรก็เติมเข้าไป
นี่ดูดิ
อ่อนเค็มหรืออ่อนอะไร
ใส่น้ำปลานิดหนึ่ง
ใส่น้ำปลาปลาร้าดีไหม
อืม อือครับ
ใส่ปลาร้าก็ได้ได้หอม
ปลาร้ามันจะนัวกว่านะคะ
ครับ อะฮะ
ใช่เอาช้อนมาดิเอาช้อนยกช้อนขึ้นมาเอาช้อนช้อนช้อนอืมนี่แหละได้กะปริมาณได้
พอแล้ว
โอเค
อา ก็โอเคแล้วเนาะ
เนี่ย
นี่นะเติมปลาร้าเข้าไปก็
มันจะนัว
อืม
จะนัว ก็ทำให้น้ำข้นขึ้น
อะฮะ อะฮะ
เพราะต้องรีบทำ
มาคนแล้วนะครับ
เพราะมันจะมืดมองไม่เห็น
อื้อฮือ
นี่ฮะคงจะอร่อยแล้วนะ เอฟ ซี
อือหือน่าอร่อย
อ้าว
น่าอร่อยจังเลย
อืม
กลิ่นมันจะออกเลยนะคะ
นี่ถ้ามีกลิ่นผ่านโทรศัพท์ได้นะคงจะหอมน่าดู
บิดหมดแล้วนี่
อา
เอฟซี
นี่
ไม่เป็นไร
บิดหมดแล้ว
เออ
คนมากบิดหมดแล้วนะคะ
อืม
เอ้ยมาทำลายข้าวของเขาซะแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ซื้อใหม่นะครับ พังแล้วซื้อนะครับใหม่
เดี๋ยวยกไปเดี๋ยวยกไปทั้งหม้อเลย
ยกมาทั้งหม้อเลย
ยกไปทั้งหม้อ
แล้วตรงนั้นตรงเราตักไว้ก่อนเนาะ
อืม
โอเคนะครับ
ถ้าปูก็ลืมนึ่งข้าวเลย
ลืมแล้วไม่เป็นไรครับ
คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี ฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องเจนกีฬาแฟมิลี่ด้วยนะครับสวัสดีครับ
อา อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมพี่?
เสร็จแล้ว
โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับผม เตรียมรับประทานนะครับ เอฟ ซี
ตักใส่
อันดับแรกก็จะไปให้ลุงพลนะครับเนาะ
สิบนาทีเลย
ใช่
ลุงพลป้าแต๋นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ส่วนของเรานะเราตักไว้นี่ก่อน
ทุกคนนะครับ
เดี๋ยวให้ทัพปูทำคลิปไปด้วยเดินไปแล้วก็ไปแจกเห็นไหม
นะครับอืม อืมโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปนะครับ
เดี๋ยว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเนาะ
นี่นี่เอาเอาตักตักไว้ทัพปู
แมงทับพลูชาแนล ครับผม